รายการ Behind the Song with ครูพี่แอน
Oh, last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. นี่เป็นเวอร์ชัน Last Christmas ของครูพี่แอนเองนะคะทุกคน Hello, welcome to Behind the Song ไปกับครูพี่แอนนะคะ แสบหูมากค่ะทุกคนเอาละค่ะทุกคนค่ะ ด้วยความที่ EP นี้จะเป็น EP ที่ 1 นะคะ ของรายการ Behind the Song กับครูพี่แอนนะคะ ดังนั้นแน่นอนว่าเรา launch EP กันในเดือนธันวาคม เป็นเดือนแห่ง celebration แบบนี้ ก็ต้องเป็นเพลงที่เกี่ยวกับคริสต์มาสปีใหม่อยู่แล้วนะคะ ซึ่งเพลงที่เราจะนำมาแปลกันในวันนี้นะคะ ก็คือเพลง Last Christmas นั่นเองค่ะ ต้องบอกก่อนว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ทุกคนเวลาได้ยินปุ๊บก็จะรู้สึกว่าวิทำนองมันคือแบบ Last Christmas อ๋อมันดูเฮ้ย hype จังเลย มันดูตื่นเต้น มันดูมีความสุขจังเลย แสดงว่ามันต้องเป็นเพลงที่เกี่ยวกับความรักที่ลงเอยแบบ happy ending หรือเปล่า จริงๆเราไม่ใช่เลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงของคนอกหัก เชื่อป่าวว่านี่คือเพลงของคนอกหัก แต่ว่าความแปลกคือ เฮ้ยดนตรีของมันฟังดูเหมือนเป็นเพลงรื่นเริงเลยจริงไหมคะ และที่สำคัญคือเวอร์ชันที่พวกเราน่าจะได้ยินบ่อยๆ น่าจะเป็นเวอร์ชันที่ผู้หญิงร้องจริงไหมไม่ว่าจะเป็นของ Taylor Swift หรือ Ariana Grande แต่ทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆแล้วตัว original version เนี่ยเป็นของวง Wham ซึ่งเป็นผู้ชายร้องด้วยนะคะ ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือ เพลงนี้เป็นเพลงที่ถูกแต่งขึ้นมาแบบไม่ได้มีความตั้งใจใดๆทั้งสิ้น คือคุณจอร์จเนี่ยเขาเป็นคนแต่งเพลงนี้ใช่ไหมทุกคน ซึ่งประวัติความเป็นมาคือเขาเนี่ยนั่งทานข้าวอยู่นะคะกับครอบครัวเนาะ แล้วอยู่ก็วิ่งขึ้นมาบนห้องนอนนะคะ วิ่งขึ้นไปทำอะไรคะ ไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ ขึ้นไปแต่งเพลงใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงเท่านั้น แล้วก็ได้เพลงนี้ออกมา Last Christmas ที่เป็นตัว original นะคะ
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away.
จะบอกว่าเป็นความน่าเสียดายนะคะ ก็คือตั้งแต่เพลงนี้ถูกปล่อยออกมาเวอร์ชัน original เนี่ย ไม่เคยติด top อันดับหนึ่งในประเทศอังกฤษเลย ไม่เคยเลยนะคะ ได้มากสุดคืออันดับที่ 2 แต่กลายเป็นว่าสมัยนั้นอาจจะไม่ได้ฮอตฮิตขนาดนั้นใช่ไหมคะ แล้วดูสิคะว่าสมัยนี้กลายเป็นเพลงในตำนานไปแล้ว คือถึงคริสต์มาสทีไรหรือว่าไม่ต้องถึงคริสต์มาสก็ตามนะคะ ก็ต้องเปิดนะคะ หรือดารานักร้องดังๆเนี่ยก็นำมาร้อง cover กันเพียบเลยนะคะ เอาเป็นว่าไม่ไปเกริ่นแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่าเพลงนี้ความหมายที่แท้จริงของมันคืออะไร ขอเตือนก่อนนะ ฟังเนื้อร้องแล้วอาจจะเปลี่ยนใจไม่ฟังเพลงนี้อีกเลยตอนถึงเทศกาลคริสต์มาสเพราะฟังแล้วร้องไห้ ร้องไห้เลย อ่ะ มาเลยนะคะ ท่อนแรกค่ะ Last Christmas I gave you my heart คืออะไรคะ เมื่อคริสต์มาสที่แล้วเนี่ยคริสต์มาสที่แล้วเนี่ยนะคะทำไมเอ่ย ฉันเนี่ยได้ให้หัวใจกับเธอไปนะคะ สังเกตนะ gave นี่เป็นกริยาช่องที่ 2 ด้วย โอ้โห นี่ถือว่าเป็นการเรียนภาษาอังกฤษไปด้วยนะ รายการ Behind the Song ของเรานะคะ ก็คือเป็นการแปลเพลงอ่ะสอนแปลเพลง แล้วก็สอนภาษาอังกฤษไปด้วย แล้วก็สอนที่มาของเพลงด้วยนะ เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะคะ hit the like button hit the subscribe button แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์หัวใจ say hi ครูพี่แอนไว้ด้วยนะคะ มาค่ะ last Christmas เมื่อคริสต์มาสที่แล้วนะคะ last ว่าที่แล้ว ที่แล้วเนี่ยนะทำไมคริสต์มาสที่แล้วเนี่ยฉันเนี่ยให้หัวใจกับเธอไปนะคะ ให้หัวใจกับเธอไปใช้กริยาช่อง2บอกว่าให้ไปแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ ใช้กริยาช่อง2 but the very next day you gave it away the very next day ในที่นี้คืออะไรคือวันถัดมาเลยหรือเปล่า จริงๆในที่นี้เป็นแค่การเปรียบเทียบเฉยๆนะคะว่าแล้วต่อจากนั้นแล้วต่อจากนั้นไม่ใช่วันถัดมานะคะ ไม่ใช่วันถัดมานะ แล้วต่อจากนั้น you gave it away gave it away ในที่นี้หมายถึงว่าปล่อยทิ้งไปนักเรียนคือปล่อยหลุดมือไป ปล่อยทิ้ง เออ ไม่ใช่เอาไปให้คนอื่น ไม่ใช่ว่าเธอเอาหัวใจฉันไปให้คนอื่นไม่ใช่นะ gave it away it ในที่นี้หมายถึงหัวใจเนี่ยแหละค่ะ it ในที่นี้ก็คือหัวใจนะฉันให้หัวใจเธอไปเมื่อคริสต์มาสที่แล้ว แต่สุดท้าย พอผ่านไปเวลาผ่านไปเธอก็ปล่อยหัวใจของฉันทิ้งไป เธอดันทิ้งหัวใจทิ้งความรักของฉันไป This year this year to save me from tears this year คือปีนี้นั่นเองนะคะ ปีนี้ to save me from tears เพื่อที่จะช่วยปกป้องฉันจากการที่จะต้องมาร้องไห้อีกครั้ง ปกป้องฉันจากการที่จะต้องมาเสียน้ำตาอีกครั้งหนึ่ง I will I'll ย่อมาจาก I will give it to someone special ฉันจะเอา it it ในที่นี้หมายถึงอะไรคะ it ในที่นี้คือ หัวใจของฉันนั่นเองค่ะ ฉันจะเอาหัวใจของฉันเนี่ย ไปให้ someone special ใครบางคนที่พิเศษแทนดีกว่า เป็นไงล่ะ เออ คริสต์มาสที่แล้วเธอทิ้งฉันไป ทิ้งฉันไป ฉันให้ใจเธอ แต่เธอดันทิ้งมันไป ปีนี้ฉันจะไม่ยอมร้องไห้อีกแล้ว ฉันจะเก็บหัวใจฉันไว้ให้กับใครบางคนที่พิเศษนะ เห็นไหมอกหักนะ อกหักนะ Once bitten and twice shy นะคะ Once bitten คืออะไรแม่ อันนี้เป็นสำนวน Once bitten ก็คือโดนกัดครั้งหนึ่งเอาแบบแปลตรงตัวก่อน โดนกัดครั้งหนึ่ง twice shy ก็คืออายไปเลยสองครั้ง อ้าว แล้วมันน่าจะแปลว่าอะไร ถ้าให้แปลแบบเข้าใจง่ายๆ ก็คือเหมือนกับเราโดนอะไรที่ทำให้เราเจ็บสักครั้งหนึ่งเนี่ยจำไปตลอดชีวิต โดนแค่ครั้งเดียวขอจำไปเลยตลอดชีวิต ขอเข็ดไปเลยตลอดชีวิตจริงๆ กับความรักในครั้งนี้ I keep my distance. Keep my distance คืออะไร เก็บระยะทางเหรอ ไม่ใช่นะคะ Keep my distance แปลว่าเว้นระยะห่างไว้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเวลาพี่แอนเนี่ยไปเดินตามสนามบินแล้วเป็นจุดที่เขาต่อแถวใช่ไหม เขาก็จะบอกว่า please keep your distance นะคะ ก็คือช่วยเว้นระยะห่างด้วยนะคะ หรือช่วงโควิดอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีป้ายเขียนเลยนะว่า please keep your distance ก็คืออย่าไปเข้าใกล้คนอื่นมากนัก ให้ keep distance เอาไว้ว่าเออยืนห่างๆกันไว้จะได้ไม่ติดเชื้อง่ายๆ เห็นนะ keep my distance เว้นระยะห่างไว้ But you still catch my eye แต่เธอจะมาจับตาฉันหรือเปล่านะคะเออเธอมาควักลูกตาฉันออกเหรอไม่ใช่ catch my eye ในที่นี้ก็คือเธอยังได้รับความสนใจจากฉันอยู่เลย ก็คือมองมองไปมองมองไปอ๋อฉันยังคงเห็นเธอในสายตา เออ เธอยังคงดึงดูดความสนใจจากฉันได้อยู่เลย You still catch my eye. Tell me baby, do you recognize me? ไหนบอกฉันหน่อยสิที่รักอะยังเรียกที่รักอยู่นะ ยังเรียกที่รักอยู่นะ บอกฉันหน่อยสิที่รัก Do you recognize me? เธอยังจำฉันได้ไหมถามจริงเหอะ เธอจำฉันได้ไหมหรือว่าจริง ๆ แล้วเธอจำฉันไม่ได้แล้ว เธอคงหักอกคนไปเยอะมากจนจำฉันไม่ได้แล้วสินะอ่ะประโยคนี้ก็มีความแบบว่าเขาเรียกว่าไง เย้ยหยันหน่อยๆจิกกัดหน่อยๆนะคะ ต่อไปค่ะ Well, it's been a year ก็นะ well นี่ก็แปลว่าก็นะ อืมนะนะคะ ใช้ในการเกริ่นนะคะ It's been a year มันก็ผ่านมาแล้วปีหนึ่ง It's been a year ผ่านมาแล้วปีหนึ่งเนาะ It doesn't surprise me ก็ผ่านมาแล้วตั้งปีหนึ่งอะนะ มันก็คงไม่ surprise ฉันไม่ทำให้ฉันตกใจสักเท่าไหร่หรอกถ้าเธอลืมฉันไปแล้ว เป็นไง ทุกเนื้อเพลงแต่งดีนะ แต่งเหมือนแต่งออกมาจากความรู้สึกจริง ๆ คือถ้าให้พี่แอนเดา พี่แอนเดาว่าเขาน่าจะเคยโดนหักอกมาในช่วงคริสต์มาสนะคะ แล้วก็เลยแต่งเพลงนี้นะคะนะคะ Happy Christmas Merry Christmas นะ หรือว่า Happy Christmas นะ จริง ๆ แล้ว Happy Christmas เนี่ยจะใช้กันใน UK อย่างที่บอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่แต่งโดยวง Wham ซึ่งเป็นของชาวอังกฤษนะคะ เขาเป็นคนอังกฤษนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ค่อยใช้ Merry Christmas แต่เขาจะนิยมใช้ Happy Christmas นะคะความหมายเหมือนกัน Happy กับ Merry แปลว่ามีความสุขเหมือนกันนะคะ เหมือนกันนะ Happy Christmas ก็คือการบอกว่าเออสุขสันต์วันคริสต์มาสแล้วกันนะ I wrapped it up and sent it ฉันเนี่ย wrap มันแล้ว แล้วก็ส่งให้เธอแล้วก็คือเหมือนกับว่าฉันเคย wrap ความรักของฉันนะห่อความรักของฉัน แล้วก็ส่งให้เธอไป ฉัน wrap ความรักของฉันแล้วก็ส่งให้เธอไปแล้ว ที่สำคัญ with a note saying มีโน้ตด้วยนะ ฉันแปะโน้ตไว้ให้ด้วยนะว่า I love you ของขวัญและความรักที่ฉันห่อไปให้เธอ wrap เฉพาะห่อเนี่ย แล้วส่งไปให้เธอเนี่ย ฉันแปะโน้ตไว้ให้ด้วยซ้ำนะ แปะโน้ตว่า I love you ฉันรักเธอนะ I meant it I meant it คือฉันหมายความว่าแบบนั้นจริง ๆ ที่พูดไปมันคือเรื่องจริง เป็นการพูดจากใจจริง Now I know what a fool I've been. ตอนนี้ฉันรู้แล้ว Now I know ตอนนี้ฉันรู้แล้ว what a fool I've been ว่าฉันเนี่ยเป็นไอ้โง่ ฉันมันเป็นไอ้โง่มาโดยตลอด fool ในที่นี้แปลว่าคนโง่นะคะ what a fool แปลว่าคนโง่ what a fool นะคะ oh what a fool นะคะแบบไอ้คนโง่นะคะนะ but if you kissed me now I know you fool me again อ๋ออันนี้แสดงว่ายังรักอยู่เพราะอะไรรู้ปะประโยคนี้แปลว่าถ้าคุณมาจูบฉันตอนนี้แล้วก็ คุณก็จะหลอกฉันได้อีกครั้งอ่ะคืออะไรก็คือถ้าคุณกลับมาหลอกฉันอีก ฉันก็คิดว่าฉันก็จะโดนหลอกอีกแหละ เพราะว่าทำไม ยังรักอยู่ ยังรักอยู่นะคะ ในที่นี้เป็นประโยค if clause นะ If you kiss me now เป็นประโยค if clause เห็นปะ if clause คือประโยคเงื่อนไข ถ้าคุณจูบฉันตอนนี้แสดงว่าประโยคนี้เป็นประโยคเงื่อนไข คือบอกว่าถ้าคุณทำอย่างนั้นจะเกิดอย่างนี้ขึ้น เป็นเงื่อนไขจริงไหมคะ มีคำว่าถ้าแสดงว่าต้องเป็นเงื่อนไข ถามนิดนึงว่าพี่แอนขาทำไมประโยคนี้ kiss ถึงใช้กริยาช่องที่2ล่ะ โอ้ มันยังไม่ได้จูบเลยนี่ ยังไม่ใช่อดีตเลยนี่ฮะ เป็นการตั้งเงื่อนไขขึ้นมาเฉยๆ ตั้งเงื่อนไขขึ้นมาเฉยๆ ไม่ใช่หรอว่า ถ้าจูบตอนนี้ฉันก็คงจะตกหลุมรักคุณอีก มันคืออย่างนี้ค่ะลูก ถ้าหากว่าเป็นการตั้งเงื่อนไข แล้วพูดถึงเหตุการณ์ที่เราสมมุติขึ้นมาว่ามันไม่มีทางจะเกิดขึ้นจริงได้ เราใช้กริยาช่อง2นะ นึกออกปะถ้าเป็นประโยคเงื่อนไข if clause นะคะ if clause นะคะ subject ก็คือประธานเนาะ if clause แล้วตามด้วย subject แล้วตามด้วยกริยาช่องที่2 จะหมายถึงเหตุการณ์ที่สมมุติขึ้นมาไม่มีทางเกิดขึ้นจริง เอ๊ะ พี่แอนขาแล้วเหตุการณ์นี้มันสมมุติขึ้นมายังไง ไม่มีทางเกิดขึ้นจริงได้ยังไง ก็ในเมื่อเขาทิ้งเราไปแล้ว ถูกต้องปะเขาทิ้งเราไปเรียบร้อยแล้ว เราแค่ตั้งเงื่อนไขสมมุติขึ้นมาเฉยๆว่า ถ้าเธอกลับมาจูบฉันตอนนี้นะ ฉันก็คงจะโง่ให้เธอหลอกอีก เหตุการณ์นี้ไม่มีทางเกิดขึ้นจริงได้ เขาไม่มีทางกลับมาจูบเราอีกได้ เขาไม่มีทางกลับมาหาเราอีกได้ เพราะเขาทิ้งเราไปแล้วค่ะโอเคไหมได้ไปอีกหนึ่ง grammar ไปอีกเปาะหนึ่งแล้วค่ะ ไปต่อเลย A crowded room friends with tired eyes crowded room คืออะไร ห้องที่เต็มไปด้วยคน crowded แปลว่า แน่นหนาแน่นนะคะ crowded นะคะ อันนี้เป็นคำนามนะคะ crowded room ก็คือห้องที่หนาแน่นนะ เป็น adjective ตามด้วยคำนามเนาะ adjective ขยายคำนามที่อยู่ข้างหลังก็คือเป็นห้องที่หนาแน่น crowded แปลว่าหนาแน่นนะคะ friends with tired eyes เพื่อนเต็มไปหมดเลยหน้าตาก็ดูเหนื่อยๆนะคะ อาจจะหมายถึงว่าปาร์ตี้กันจนแบบดูง่วง อาจจะเขาเรียกว่าไงคล้ายๆกับดื่มเยอะดื่มเยอะแล้วตามันจะเกริ่มๆนะ tired eyes ก็อารมณ์แบบ ตามันเยิ้ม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 นะคะ กินไปเยอะนิดนึงนะคะ I'm hiding from you ฉันเนี่ยพยายามหลบจากเธอนะ ในที่นี้น่าจะแปลว่าอะไรรู้ปะแปลว่าคือเลิกกันไปแล้วโดนทิ้งไปแล้วใช่ไหมแต่ปีนี้ดันมีโอกาสกลับมาเจอกันอีก อาจจะอยู่ในแก๊งเพื่อนกลุ่มเดียวกันใกล้ๆกันกลายเป็นว่า เลิกกันไปแล้ว แต่ถึงวันคริสต์มาสดันไปกลับมาเจออีก มันก็เลยทำให้จอชเนี่ยที่แต่งเพลงนี้เขาก็อาจจะไปเจอผู้หญิงคนนั้นก่อนใช่ไหมพอได้เจอเสร็จปุ๊บก็เลยเกิดความรู้สึกว่าแบบโห last Christmas นะ ฉันให้หัวใจเธอไปเธอทิ้งฉันไป ก็เลยอาจจะได้ inspiration มาแต่งเพลงนี้ด้วยซ้ำนะ เห็นป่ะ ทุกการอกหักสามารถกลายเป็นเพลงได้นะคะ <laughs> ทำวิกฤตให้มันเป็นโอกาสนะคะ อันนี้เขาอาจจะเล่าว่าเนี่ย ตอนนี้อยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยผู้คน ผู้คนก็คือกินดื่มแอลกอฮอล์กันจนตาเนี่ย tired ตาเยิ้มเลยนะ ส่วนตัวฉันเองอะเหรอ I'm hiding from you ฉันกำลังหลบจากเธออยู่ hiding from someone นะคะ ก็คือหลบใครบางคนอยู่ and hiding from your soul of ice soul of ice หมายถึง วิญญาณที่มันเย็นชา เย็นชายิ่งกว่าน้ำแข็งอะ soul แปลว่าวิญญาณ จิตใจนะคะ จิตใจก็ได้วิญญาณก็ได้จิตวิญญาณก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาต้องการจะบอกว่าฉันอะพยายามหลบจากเธออยู่ ไม่อยากจะให้เธอเห็นฉัน และฉันก็พยายามหลบเธอจากจิตวิญญาณอันโหดร้ายอันเย็นชาของเธอ My God โถเอ้ย พระเจ้า พระเจ้าเป็นการอุทานพระเจ้า I thought you were someone to rely on ฉันก็นึกว่า thought ในที่นี้เป็นกริยาช่องสอง เพราะฉะนั้นแปลว่านึกว่านะคะ นะ แปลว่านึกว่า แสดงว่าเราเข้าใจผิด ถ้าใช้คำว่านึกว่าแปลว่าเข้าใจผิดจริงป่ะอ้าว ก็นึกว่าอย่างนั้น ก็นึกว่าอย่างนี้ I thought you were นะ I thought someone แล้วก็ตามด้วยกริยาช่องสองเท่านั้นนะ I thought you were someone to rely on ฉันก็นึกว่าเธอเนี่ย เป็นใครบางคนที่ฉันจะสามารถพึ่งพาได้ ไว้ใจได้ เออ rely on แปลว่าพึ่งพาหรือไว้ใจนะคะ I thought you were someone to rely on me I guess I was a shoulder to cry on me ส่วนตัวฉันน่ะเหรอ ฉันน่ะเหรอ ฉันเดาว่า I guess I was a shoulder to cry on ฉันก็เป็นแค่ตัวคั่นเวลาของเธอนั่นแหละ ที่ตอนที่เธอเศร้า เธอก็เอาไหล่ฉันเป็นที่พักพิงมานั่งร้องไห้อยู่บนไหล่ฉัน ฉันก็คงเป็นแค่นั้นใช่ไหม I was a shoulder to cry on ก็คือเป็นคนไม่สำคัญ เป็นแค่คนที่เขานึกถึงเวลาที่เขาเศร้า เป็นแค่คนที่เขานึกถึงเวลาที่เขาอยากจะร้องไห้แล้วอยากจะหาไหล่มาซบซะหน่อยนึง ก็เรานั่นแหละมีใครอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ขอหัวใจหน่อย ขอหัวใจหน่อยเนี่ย ยกมือค่ะ ไอ้พวกตัวคั่นเวลาทั้งหลายยกมือ โอ้โหห้องนี้เพียบเลย มีแต่คนอกหักเนาะ มีแต่คนอกหักนะคะ ดูแลตัวเองกันด้วยนะ ตัวใครตัวมัน อันนี้แต่งงานแล้วรอด นะ นะ อ่ะต่อ A face on a lover with a fire in his heart A face on a lover ในที่นี้แปลว่า คือเขาเนี่ยเจอผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งหนึ่งใช่ปะคือเจอคนคนนั้นอีกครั้งหนึ่งอะสุดท้ายแล้วหน้าของเขาอะก็ยังไม่สามารถซ่อนความรู้สึกรักออกมาได้ หน้าตายังสื่อออกมาถึงความรู้สึกว่าเป็นคนรักอยู่เลย เคยปะ เคยไหมอารมณ์แบบว่ารู้แหละว่ากับคนนี้เป็นไปไม่ได้แล้วอะเลิกลากันไปแล้ว แต่พอได้เจอหน้าเขาปุ๊บเก็บอาการไม่อยู่ เก็บอาการไม่อยู่ เจอปุ๊บยังแบบเขินยังแบบโอ๊ยรักคนนี้อะ A face on a lover หน้าตาเนี่ยยังสื่อถึงความเป็นคนรักออกมาเลย With a fire in his heart. Fire in his heart เนี่ยแปลได้สองความหมายนะ เป็น fire ที่ดีก็คือ fire ที่เต็มไปด้วยความรัก หรือ fire ที่เต็มไปด้วยความแค้น เพราะฉะนั้นอาจจะสื่อว่าในหัวใจตอนนี้ทั้งรักแล้วก็ทั้งแค้นอยู่ในหัวใจ A man undercover. Undercover ก็คือหลบปลอมตัวก็คือเขาเนี่ยพยายามจะหลบให้อยากให้คนนั้นเห็นว่าเขาอยู่ตรงนี้ เคยไหมไปเจอคนที่เราแบบโอ้ยคนนี้รักมากแต่มันทิ้งเราไป ไม่อยากเผชิญหน้ากับมันเลย พยายามหลบพยายามหลบในหัวใจทั้งแค้นทั้งรัก แต่หน้าสีหน้าเรายังออกมาด้วยความรู้สึกว่ายังรักคน พยายามหลบแล้ว พยายามหลบแล้ว But you tore me apart. คุณฉีกฉันซะเละเลย tore ในที่นี้เป็นกริยาช่องสองแปลว่าฉีกขาด ฉีกขาด คุณฉีกหัวใจฉันออกจนเละเทะหมดเลย Maybe next year เอาไว้ปีหน้าแล้วกัน I'll give it to someone. ฉันจะให้มันไป ให้หัวใจฉันไป กับคนที่ special กับคนที่พิเศษ แสดงว่าปีนี้ยังไม่พร้อมให้ใครอีกแล้วเห็นปะปีนี้ก็คือสุดท้าย ยังไม่พร้อมเอาหัวใจให้ใคร เพราะมันยังไม่กลับมาสมบูรณ์อ่ะฉันเอาไว้ปีหน้าแล้วกัน ก็เหมือนกับเราบอกตัวเองอย่างเงี้ยโอ้ยปีนี้ยังลืมเขาไม่ได้ว่ะ ปีหน้าค่อยเปิดใจคุยกับคนใหม่แล้วกัน เป็นอย่างนี้มาหลายปีละ หลายปีละ move on move on เดี๋ยวนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือความหมายของเพลง Last Christmas แล้วเธอเข้าใจความหมายปุ๊บเธออาจจะรู้สึกว่าเพลงนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ต่อจากนี้เวลาเธอฟังเธออาจจะนั่งร้อง Last Christmas I gave you my heart แบบนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ จะไม่ใช่ Last Christmas I gave you my heart อีกต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นชอบคลิปแบบนี้ชอบรายการ Behind the Song ของครูพี่แอน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ไปเอาไปแชร์ต่อด้วยนะฝากเอาไปแชร์ต่อด้วยเป็นกำลังใจให้คุณแม่ ใครอยากให้แปลเพลงไหนในรอบหน้าในรายการ Behind the Song พิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์เลยค่ะ อยากให้แปลเพลงไหนบอกได้เลย เพลงเกาหลี เพลงฝรั่ง เพลงญี่ปุ่น เพลงอะไร ได้หมดแต่ไม่แปลนะคะ แปลแค่เพลงภาษาอังกฤษก็พอค่ะอ่ะแล้วค่ะบ๊ายบาย